หายไปไหนหมดฮะ ครับ มาใครที่เข้ามาแล้วกดฮักกดแชร์ก่อนเลย วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมทุกตัวไม่ใช่ทุกคนนะทุกตัวนะทุกตัวเนาะที่เข้ามารับชมวันนี้เนาะก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะวันศุกร์เป็นวันคอนเทนต์อะไรทุกคนช่วยพิมพ์บอกหน่อยวันนี้คอนเทนต์เรื่องอะไรคอนเทนต์เรื่องอะไรครับพิมพ์บอกหน่อยพิมพ์บอกหน่อยที่ผมเขียนไว้ด้านบนสุดเนี่ยเขียนว่าอะไรคอนเทนต์อะไรครับวันนี้วันศุกร์ ให้พิมพ์มาเร็วๆรีบตอนนี้รีบเข้าใจไหมแขกรับเชิญรออยู่หรือเปล่าเร็วๆเขียนเร็วๆเพจที่บอกว่ามีแขกรับเชิญแขกรับเชิญถูกต้องแขกรับเชิญเขียนชื่อเต็มๆหน่อยเขียนชื่อเต็มๆหน่อยชื่อเต็มของตัวคอนเทนต์เนี่ยอะไรไฟล์สุก Gaming with อะไรแหละเนาะว่ามันเฉลยกันก็วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่นเกมคุณแม่เนาะเป็นการสตรีมมิ่งคุณแม่เนาะก็เกริ่นกันเนาะว่าแม่ของใครเนาะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับประกันชีวิต AIA เนาะก็ถ้าใครสนใจอยากจะเก็บออมทรัพย์หรือว่าวางแผนประกันชีวิตก็สามารถปรึกษาคุณแม่ได้แล้วผมนะแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็มีพรสวรรค์เรื่องของเรียกว่าการร้องเพลงเนาะเป็นตัวแทนร้องนำของวงร่วมสมัยอภสรซึ่งจะเน้นทางเพลงของลูกทุ่งนะผมก็ขออนุญาตเชิญครับเชิญผู้เสร็จคนนี้หน่อยครับผมคุณแม่พันนี Pencharee ครับผมแม่โจ๋ผม ครับ แม่ก็สวัสดีนะทุกคน
สวัสดีครับคุณแม่ของแท้ๆนะคะ แล้วก็สวัสดีเมียนรักแฟนคลับไอ้เต้า rabbit ทุกคน
นะครับผมนะเมื่อกี้ขอบคุณ1 5แต่
วันนี้หนาวหนาวหนาวมาช่วงนี้หนาว
หนาวมากครับผมพี่
มาทักทายมาคุยกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะคะ
ผมก็วันนี้นี่ครับคุณแม่ของผมเองนะครับคุณแม่พันนี Pencharee ของผมก็มา วันศุกร์เป็นวันครั้งที่2นะก็วันนี้เรียกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยช่วงท้ายรายการเนาะจะไม่บอกแล้วเป็นไรนะครับผมนะ นะครับเดี๋ยวคนคอมเมนต์ก่อน
เป็นอีกสุขนะที่แม่ไม่ได้เล่นกีฬาเลยวันนี้
<laughs> แล้วขอเปิดคอมเมนต์ก่อนนี่คอมเมนต์แม่ตรงนี้คอมเมนต์ไปตรงขวามือนี่
โอเค
นี่เขาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณแม่เนี่ยเฟชชี่บอกมาแล้วสวัสดีค่ะคุณแม่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
คนนี้ชื่อเฟชชี่เนาะเฟชชี่ไอตาเฟชชี่เนี่ยเฟชชี่ครับผม
เอาเข้ากันมาเยอะเข้ากันมาเยอะยังคะ
เข้ากันมา7คนแล้วครับผมตอนนี้
อ๋อ7 คนแล้วอ่ะอ๋อเข้ามาสัก10คนดีกว่า <chuckles>
กดแชร์กันแชร์กันหน่อยกดแชร์กันหน่อยกดแบบ10รอบเลยกด10รอบเลยครับผมนะครับมาวรเมธบอกสวัสดีครับนี่วรเมธเป็นเพื่อนผมเองเพื่อนดิว
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เนี่ยคุณแม่ผมก็แม่ก็คือทำงานเกี่ยวกับตอนนี้คือทำธุรกิจเกี่ยวกับประกันชีวิต AIA เนาะถ้าหากใครสนใจอยากจะวางแผนประกันชีวิตหรือว่าวางแผนออมทรัพย์อะไรเอ่ยสามารถมาปรึกษาคุณแม่ได้เลยเนาะครับผม
หรือวางแผนด้านสุขภาพด้วย เก่งนะเนี่ย
เก่งจริงเก่งแล้วคืออย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปว่าคือแม่มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงด้วยนะครับ
อืม
นะแล้ววันนี้เรานอกจากที่จะมา
ตกลงจะให้คุณแม่ร้องเพลงหรือจะให้คุณแม่เล่นเกม
เล่นเกมครับเล่นเกมกำลังจะพูดอยู่กำลังพูด วันนี้จะพาคุณแม่มาเล่นเกมซึ่งเป็นเกมที่เราเคยได้เห็นตามพวกแบบว่าตู้เกม arcade เนาะที่เป็นแบบว่าเรียกไง air hockey อ่ะเคยเห็นไหมแม่เคยเล่นไหมใช่ไหมเคยเล่นใช่ไหม air hockey ที่เป็นแบบว่ามันจะมีตัว ตัวลูกชิ้นหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ลูกชิ้นเป็นแผ่นแผ่นอันหนึ่งแล้วเราต้องจับไอตัวก้อนๆกลมๆแล้วก็ชนชนไงก็ได้ให้ลูกกลมๆเนี้ยไปเข้าโกของฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะครับเมื่อกี้ใครกดห้ามมาเหรอคุณหนึ่งฮะจากพี่ใส่ไม่ใส่มองไม่เห็นสายตากัน <laughs> สายตาสั้นมากครับผมเดี๋ยวนะ
เกมเป็นเกม hockey ใช่ไหม
air hockey ใช่
air hockey
air hockey ครับผมเอาเพื่อนหนึ่งฮะจากพัชโรนของมากครับผมอันนี้เพื่อนชื่อเดี๋ยวเพื่อนพอสพี่พอสครับผมอันนี้ผมชอบเพชรชอบเรียกเพื่อนว่าพี่ทุกคน
โอเค
แต่รุ่นน้องรุ่นพี่ก็เรียกพี่ทุกคนไปติด
อ่าดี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 
เรียกอะไรอย่างงี้ครับผมนะครับนี่ไงแล้วก็พลสร้อยบอกว่าแล้วมาแล้วร้องเพลงหน่อย
อ่า
เดี๋ยว
คุณพ่อก็มาแล้วคุณพ่อ <chuckles>
เดี๋ยวเราได้เจอกันนี่แหละคือเซอร์ไพรส์ทุ่งพารายการนะครับผมนะเดี๋ยวสักครู่นะผมเตรียมเกมก่อนมาเราเข้าสู่เกมกันเลยดีกว่านี่เรามีกฎกติกานะคือเราเล่นเกมได้เล่นธรรมดานะครับผมเดี๋ยวกดออกเกมก่อนพอดีซ้อมเกมไว้เมื่อก่อนหน้านี้ <laughs> เดี๋ยวนะ
อ่ะแล้วมาเล่นสดๆกันตรงนี้แหละ
ใช่ครับนี่เดี๋ยวนะขอดูหน้าจอก่อนให้มันเห็นชัดแต่ชัดหน่อยเดี๋ยวเลื่อนแชทหน่อยนะ แชท นี่จะได้เห็นแชทกันด้วยนะครับโอเคไม่นี่พี่นัทมาหาแล้วเดี๋ยวคุยพี่นัทก่อนเดี๋ยวคุยก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามากันเจพูดกันมาโอเคตอนนี้พี่นัทมาแล้วพี่นัทสวัสดีครับพี่นัทสวัสดีจ้าพี่นัทบอกมาสวัสดีจ้าสวัสดีคุณแม่ด้วยครับผม
โอเคคุยก่อนนะโอเค สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยนะ พี่นัทวันนี้เป็นไงบ้างเอ่ยพี่เอ็กซ์ด้วยเป็นไงบ้างครับแม่ลองถามเพื่อนทั้งหลายว่าแม่ลองไล่ถามทุกคนเลยแล้วภาษาพี่นัทเลย
เป็น อ๋อเป็นยังไงบ้างเอ่ยคุณนัทสบายดีหรือเปล่าทานข้าวยังคะ <chuckles>
คนที่สองพี่เอ็กซ์เรียกว่าเอ็กซ์แล้วกันเรียกเอ็กซ์
อ๋อ
เรียกว่าเอ็กซ์
คุณเอ็กซ์ค่ะคุณเอ็กซ์สวัสดีค่ะสบายดีไหมคะทานข้าวกันหรือยังเอ่ย <chuckles>
นะครับผมนี่เนี่ยนี่บีบกันมาเนี่ยว่าต้องแบบให้แม่พูดแทนผมนะเนี่ย <laughs> นะครับนะ เขียนบอกมาได้เลยวันนี้ครับวันนี้ นอกจากเราจะมีเซอร์ไพรส์ท้ายรายการแล้วเดี๋ยวเราชมเซอร์ไพรส์ท้ายรายการเนาะอย่างที่บอกไปเกิดมาแล้วที่หน้าชื่อของซีมเนาะว่าASMR บทเพลงเนาะ นะครับมาแต่ว่าก่อนจะมาเข้าที่เพลงเนี่ยเราต้องมีการเล่นการแข่งขันเล่นเกมแข่งขันนิดหน่อยนะครับผม
เล่นเกม เอามาแข่งกันด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นแบบแนวกี้นั่นแหละซึ่งถ้าใครแพ้ก็จะเล่นเดี่ยวจะเล่นเดี่ยวที่ใครได้2คะแนน2เกมเซตก่อนจะได้เป็นฝั่งที่ฝ่ายชนะแล้วคนที่ฝ่ายชนะเนี่ยสามารถแกล้งคนฝ่ายที่แพ้ได้ยังไงก็ได้เช่นถ้าผมชนะผมจะให้แม่ทำท่าถ่ายรูปภาพตามอะไรที่ผมสั่งอะไรว่าไป
อ๋อโอเค
นะครับแต่ถ้าแม่แพ้แม่ก็จะแกล้งเป็นแบบของแม่เองนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยบอกว่ากันว่าแม่จะแกล้งอะไรผมนะ <laughs> นะครับผมมาดูอ่านคอมเมนต์ต่อแม่ลองอ่านคอมเมนต์พี่นัทหน่อยบอกว่าอะไร
<chuckles> อ๋อเหนื่อยแหละ
แต่เจอคุณแม่นะ
เจอคุณแม่ละหายนะดีใจมากเลยโอเคอยู่ด้วยกันไปให้จบรายการก่อนนะ <chuckles>
มาครับซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะใครที่ได้2เซตคะแนนแรกก่อนจะได้เป็นผู้ชนะแล้วฝั่งชนะสามารถสั่ง จะแกล้งฝั่งที่แพ้ยังไงก็ได้ครับผมไปครับ
ที่จริงพูดถึงเกมตัวนี้นะแม่เป็นคนที่ชอบเล่นมากเลยเพราะไปห้างไปอะไรนะ future park เนาะ
ใช่ future park
เออต้องสู้เครื่องนี้เลยแต่นี่วันนี้เป็นวันแรกจะเล่นอยู่นะ
ใช่ เล่นในหน้าจอของ ครั้งแรกเลยนะครับ มาครับผมเดี๋ยววาง
โอ้ จะเล่นยัง
แม่นั่งสบายไหมเดี๋ยวโอเค มาครับเรื่องคนที่2 player เนาะซึ่งเกมนี้จะอยู่เซตหนึ่งเนี่ยจะต้องใครที่ได้โอ้ยเห็นนะ สวยงามครับเกจะได้มาเห็นคะแนนง่ายๆเนาะนะครับผมอยู่ฝั่งสีแดงแม่อยู่ฝั่งสีน้ำเงินนะครับผมได้เลยได้เลยกล้องสวยๆนะครับเกกล้องสวยๆมาฮะ แม่พร้อมไหมครับผม
อืมพร้อม
มาแล้วได้เลยไปครับ ตึ๊บตึ๊บไอ้
เดี๋ยวก่อนสิมือ
คะแนนแรกผมก็ได้แล้ว แม่ต่อให้หรือเปล่า โอเค ครับ
มือสัมผัสครั้งแรกอะ
ไปค่อยๆนะตึ๊บตึ๊บ แม่เอ้ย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 อืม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 เออ เอ้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอย่าเผลออย่าเผลอ
เผลอได้เผลอ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บอุ้ยอุ้ยอืม แม่ได้ 2-1แล้ว
มา
ครับผมอ้าย3-1แล้วครับตอนนี้ ผมก็เหลือแค่4คะแนนจะได้เซตแรกแล้ว เอ้ยเอ้ย ป้าป้าอ้ายลง
แพ้แน่เลยเนี่ย
ยังไม่แพ้หรอกยังไม่แพ้หรอกครับเชื่อมันแม่ชนะแน่นอนอ้าวไม่ได้สอนเข้าโกตัวเองเลย นะครับค่อยๆไปปึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บอุ้ยโอ้ย
เห็นไหม
3-4เดี๋ยวแม่วางข้างล่างแม่วางข้างล่างจะได้ไม่ต้อง
ไม่นั่นแหละ
ไม่หนักใช่ไหมโอเคเอาไว้อย่างนี้ก็ได้โอเคตึ๊บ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 เอ้ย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 ได้เปล่าเอ้ยเอ้ย
อ่ะ
ทุกคนพิมพ์เชียร์ได้ครับทุกคนที่ใครกำลังดูอยู่พิมพ์88 5-3แล้วตอนนี้แล้วผมแม่เก่งมากเขาบอกมาโอเคจะได้เชียร์ถูกได้จ้ะ กำลังอ่านไม่ โอเคไม่ค่อยไปมาแม่คะแนนสุดท้ายผมจะได้แล้วในเซตแรกเอ้ย เอ้ยตึ๊บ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 เอ้ยเอ้ย โอ้โหมันมากนี่มันจังหวะเอ้ย4-6เฮ้ยต้องไม่ได้แล้วเอ้ยต้องผมต้องได้คะแนนนี้ได้เฮ้ยตึ๊บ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 เอ้ย อุ้ย อุ้ย ไปอ้าวเรียบร้อย ผมได้1เซตแรกก่อนนะผม โอ้ย
ยอมไหม
ไม่บอกเลย เอาใหม่มานั่งดูคอมเมนต์ต่อครับผมเนี่ยพี่นัทบอกว่าโอเคจะได้เชียร์ถูกเลย <laughs> บอกสีแล้วเนาะเพชรอยู่ฝั่งสีแดงเนาะ นะครับผมเดี๋ยวแม่เก่งบอกแม่เราก็บอกแม่เก่งมากโอ้ my god เมื่อกี้พี่นัทบอกมาแล้วพี่นัทบอกว่าโกงแม่ค่ะเดี๋ยวครับผมไม่ได้โกง พี่นัทโกงอะครับหยอกหยอก พี่นัทอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะกดแชร์ด้วยนะกดแชร์กดแชร์น้องเจ
ช วนคุณแม่เล่นเกมเบาๆนะเอาเกมที่สองแล้วใช่ไหม
เกมที่2แล้วเกมที่2ครับมา
เอามา
ครับไอ้
yes
continue ปึ๊บมาครับ โอ้ย เฮ้ยโอ้ยเสียวเสียวเสียวพี่นัทครับช่วยด้วยครับเอ้ย ตึ๊บตึ๊บไม่เข้าโกแต่ เราไม่ไป มือเหนียวมือเหนียว เขาเรียกว่ามือเหนียวไอ้ลงคนอย่างเงี้ย นะครับผม ตึ๊บตึ๊บเออโอ้ยข้อสองเลย เฮ้ย
มันรับไม่ไป
ไม่ใช่รักไปอยู่รักไปอยู่นะครับ แต่ว่าแม่อาจจะมือเหนียวก็ไม่ได้ตอนนี้พี่ก็มือเหนียวเหมือนกัน
อืม
ไปไป เอ้ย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  เอ้ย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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยเข้า2-2แล้ว ค่อยๆครับจังหวะนี้
อืม
ตัวสไลด์ไอ้
อ๋อ
แถวตรงไปเลย ค่อยๆครับตึ๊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 บ2-4ที่แผ่เสียงแผ่วไม่ได้เพราะอะไรคือเตรียมเก็บเสียงไว้ร้องเพลง <laughs> นะ ค่อยๆเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะมาได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆตึ๊บไอ้ได้3-5ค่อยๆมาผมต้องไกล2คะแนนจะชนะแม่แล้วนะครับ2เซตนี้ต้องเป็นของผม ยังไงเอ้ยโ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 อ้ยคาราเต้มากครับคุณ แม่โจ๋ อ้าวเอ้ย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  อย่า เอ้ยโอ้ยใจเย็นนะคุณแม่เสียงกลัวเสียงคุณแม่จะหายก่อน แต่จะ เอ้ยเดี๋ยวคะแนนเดียวคะแนนเดียว นะครับคุณแม่คุณแม่ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บอ้าวเรียบร้อยผมชนะครับผม โอเค
อันนี้อ่อนซ้อมให้
ต่อให้ต่อให้ครับผมนะครับแต่คุณแม่ทานน้ำก่อนทานน้ำก่อนครับผมก็อย่างที่วันนี้ครับผมก็เรียบร้อยสำหรับการเล่นเกมแล้วก็เป็นผมนะที่ชนะผมจะได้แกล้งคุณแม่นะวันนี้นะ ครับไอ้พลังเอ้ย
วันนี้คือออกจริงนะเนี่ย
แล้วก็คุณแม่ผมเนี่ยชื่อว่าคุณแม่โจนะเรียกชื่อเล่นนะแม่โจนะครับผมโจไม่ได้โจหนุ่มหนุ่มโจนะแต่โจเป็นโจสาวคนนี้นะครับผม
<laughs>
หญิงสาวน่ารักน่ารักตุ๊กตุ๊ก อันนั้นว่า
โอ้นี่เหงาจริงๆนะ
ผม
อ๋อพี่นัทบอกว่าเพชรแท้โกงแม่
โอ้ย แกล้งแม่แน่ๆแกล้งแม่คือแกล้งแม่แหละแกล้งไม่ได้แกล้งเลยไม่ได้แกล้งเลย นะ
แกล้งแม่แน่
เป็นภาษาวัยรุ่นภาษาวัยรุ่น นะครับ มา เป็นไงบ้างครับไอ้เต้าตื้อทั้งหลายที่รับชมอยู่พิมพ์บอกนะครับว่ารู้สึกไงบ้างครับเมื่อกี้นี้ที่รับชมการแข่งขัน air hockey ไม่มีที่ไหนทำแล้วอ่ะมีแต่ที่เนี่ยที่ทำครั้งแรก ในวงการสตรีมอ่ะ
ๆกับคุณแม่นี่นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเป็นเกมบาสเกตบอลดีกว่า เที่ยวนะ
บาสเกตบอลเล่นนอกสนามเนี่ยแต่ช่วงโควิดหมดก่อนเนี่ยไปเล่นด้วยกันนะครับ มาบอกว่าแช่งตั้งนานชนะเฉยงงมากแช่ง พี่นัทเนี่ยเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวก็ตีเลยนะครับ เมื่อกี้แข่งกันเกมไปเรียบร้อยแล้ว air hockey เนาะเมื่อกี้ใครได้2เซตชนะก่อนก็คือผมชนะไปนะ2เซตนะครับนะก็สนุกกันมากซึ่งผมจะได้แกล้งคุณแม่เนี่ยแหละก็เป็นแกล้งผมพูดแทนครับวันนี้ผมอยากทำสิ่งนี้คุณแม่มากเลยนะครับผมอยากจะถ่ายเซลฟี่กับคุณแม่ครับผมนะครับ โดยการทำหน้าตาเหลือกๆนะครับน่าจะเคยเห็นเนาะที่ผมเคยแบบโพสต์รูปภาพหน้าตาเหลือกแบบเนี้ยทุกคนน่าจะรู้นะปกติผมจะชอบถ่ายแบบหน้าตาเหลือกแบบนี้เนาะแบบว่า อย่างเงี้ย
อืม อย่างเงี้ย
แบบเงยหน้าหน่อย นะครับ
ไหนๆทำไมสิทำไมสิ
ทำไม
อ๋อโอเค
โอเค
reaction ขอให้บอกแม่
ครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะมีกล้องโทรศัพท์ตรงนี้นะครับซึ่งผมจะเอาไว้อยู่ตรงข้างหลังกล้องนี่แหละกล้องที่ไอ้เตื้องหลายที่เห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
มาครับ นะครับแม่ให้แม่มองที่กล้องตัวโทรศัพท์เนาะแล้วก็ แล้วจะแบบ
อ้าวหนึ่งสอง
จับ หนึ่งแชะเอาแชะที่สองแชะที่สองจับก่อนก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อยแชะที่สอง กด แล้วก็จุ๊บจุ๊บหน่อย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  แม่เดี๋ยวจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย ร้อยครับผม นะครับ <laughs> หาทำมาก หาทำมาก
จุ๊บกันทั้งวันน่ะ
จุ๊บกันทุกวันจริงทุกวันทุกคืนนี่คือกอดกันตลอดนอนก็นอนด้วยกันนะครับนอนอยู่ข้างล่างด้วยกัน
ตกคนละเตียง <laughs> โตแล้ว
เตียง กำกวมมาก นะครับก็นี่แหละครับเป็นความน่ารักนะครับของผมกับคุณแม่เองนะวันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์อีกนิดนึงครับเนี่ยพี่ไมค์บอกว่าสบายดีฮะทานแล้วครับผมทานข้าวใช่เปล่า แม่ลองถามสิทานข้าวใช่เปล่าเขาบอกทานเฉยบอกว่าทานแล้วครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าทานข้าว
อ๋อ ทาน ไม่ได้บอกให้ทานข้าว
แม่ลองถามสิทานน่าจะ
ถ้าจะทานขนมก็ได้
อ๋อ โอเค ไม่ต้องมา
ทานอะไรก็อิ่ม
ได้พี่นัทหาทำมากเหมือนกันก็อยากแกล้งแม่วันนี้ได้โอกาสแกล้งแม่เราก็ได้แกล้งแม่จริงๆนะครับ ตลกหน้าแหละโอ้ยใช่ถูกต้อง